สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมครับเข้าสู่รายการคิวทองออนทีวีนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ประเทศพม่าเหมือนเดิม
ใช่ครับ
นะฮะวันนี้ก็อยู่กับเรา 2 คนเหมือนเดิม เจ้าเก่า
ใช่ครับ ใช่ครับ ผมครับช่วยคิวทองครับ แล้วก็คุณบีแหลมสิงห์นั่นเองครับ
ครับผมรายการของเราครับนำเสนอโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชนครับ
ครับ การกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
ครับแล้วก็แน่นอนนะครับช่วงนี้เป็นเทศกาลของซีเกมนะฮะข้างหลังของเราเนี่ยก็คือไม่ใช่นักกีฬาแน่นอน
ครับ
<laughs> ช้างเผือกไม่ได้อยู่ในป่าอยู่ในพม่านะครับ
ครับ
นี่ชอบฮะช้างเผือก
ชอบมาก ชอบมากครับ ชอบมากเลยนะครับ
<laughs> ครับผมนะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูในช่วงแรกของรายการวันนี้เราจะพูดถึงอิดจันเพราะว่าปีนี้เขาสุดยอดจริงๆนะเป็นปีแห่งความยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็พลาดไม่ได้ครับกับไฮไลท์การแข่งขันที่
ใช่ครับ
F นครนายกนั้นเอาชนะรอนนี่โอซูลิแวนโอ้โหสุดยอดมาก
อ่ะครับ
ในช่วงแรกของรายการครับ Q Sport Update ครับ ช่วงแรกของรายการนะครับโดยปตท.และการกีฬาแห่งประเทศไทยใน Q Sport Update นะฮะ
ครับ
สัปดาห์นี้เนี่ยนะฮะในช่วงที่เราอัดรายการอยู่นะครับต้องขอชื่นชมนักกีฬาไทย
ใช่ครับ ในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 27 โดยเฉพาะอิสระกาชัยวงศ์
ครับผม
นะครับ
นี่คือสุดยอดเลยนะครับคือที่ผ่านมาไม่เคยมี ในประวัติมาก่อนที่ใครจะได้แชมป์มากขนาดนี้ใน 1ปีของสนุกเกอร์นะฮะ
ใช่ครับ
แกได้หมดเลยนะ
อ่า
6แดง15แดงและครั้งนี้อีก2เหรียญทอง
ใช่ ถูกต้องนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะ2เหรียญทองนั้นถือว่าเป็นขวัญและกำลังใจครับ โดยเฉพาะการคว้าเหรียญทองแรก ในการแข่งขันสนุกเกอร์เพศคู่
ตั้งแต่วันแรก
ถูกต้องนะครับ เป็นการเปิดฤกษ์ให้ดีสำหรับวงการสนุกเกอร์นะครับ โดยเฉพาะทางทีมงานที่ตั้งเป้าไว้ก่อนเดินทางมาคือ 3 ทองบวกนั่นเองนะครับ
นะ3ทองบวกตอนนี้ก็ happy ไปแล้วนะครับก็มีประเดิมเลยคืออิสรานะครับก็คืออิดจันนะฮะคู่กับ
ครับ
แมนเมืองสมุทรนะครับหลายคนยังนึกว่าเป็นแมนนครปฐมนะฮะแต่แมนเมืองสมุทรนะฮะอยู่ที่สมุทรปราการประมวลจันทัศน์นะฮะ
ถูกต้องครับ ครับ ใช่นะครับ
ชนะพม่า
ต้อง
บรรยากาศคนดูพม่าเป็นไงครับบก.
โอ้โห ต้องบอกว่าสุดยอดครับ แทงหนึ่งลูกครับ เฮหนึ่งลูกครับ โอ้โห ต้องบอกว่าไม่เคยดูสนุกเกอร์ที่ไหนครับ
แกตบมือ
สุดยอดมาขนาดนี้ครับ
อย่างเดียวเลยนะฮะโอ้โหสุดยอดเลย
นะครับ
นะแต่ว่าอิสรานะครับพอเราได้เหรียญจากบิลเลียดประเภทสกอตติชหรือว่าคู่สลับมือแทงก็คืออาจารย์ลมสุรินทร์กับอาจารย์หลังพัทยา
นะครับ ใช่ครับ
อิสราลงเล่นประเภท
เดียว
เดียว
นะครับ
พม่ากลับหมดเลย
ก็ต้องบอกว่าพม่ารามันหนีละ เริ่มหนีละ เพราะว่าตั้งแต่รอบแรกเนี่ย อิดนั้นแทงได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับโดยเฉพาะการทำ
ครับ
century break 108 แต้มกับ 128 แต้ม แล้วหลังจากนั้นนะครับ ในรอบที่2เนี่ยก็สามารถชนะคู่ต่อสู้ได้อีกนะครับ จนมาถึงรอบชิงชนะเลิศ นะครับ มาเจอกับพม่า
ครับชนะอีกนะฮะก็คือวินโคโคนะฮะวินโคโคก็พอแทงไป2เฟรมคนพม่ากลับบ้านหมดเลย
<laughs> นะครับ
<laughs> แต่อย่าอ่านหนังสือพม่าก่อนนอนนะครับ มันละเมอ
นะ
ใคร
ครับ ใครเอ่ย
ละเมอ
อ๋อ ไม่รู้นะครับ ละเมอแบบนี้ด้วยนะ
สุดๆเลย ฮะ
ซูมันอะไรเงี้ย
ละ
โอ้ ตายเลยนะครับ
หนูเอง เอาละครับนี่ก็คือความสำเร็จของทัพนักกีฬาไทยเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับเราจะสรุปภาพรวมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับทีม Q Sport นะครับที่เดินทางมาแข่งณเวลานี้ถึงเป้าอีกหนึ่งสมาคมกีฬาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ครับ
และก่อนที่เราจะพักช่วงนี้นะฮะเราไปดูไฮไลท์การแข่งขันครับ F นครนายกเทพชยาอุ่นหนูครับเอาชนะรอนนี่โอซูลิเวน
ถูกต้องครับ
แชมป์โลก5สมัยและคนปัจจุบัน5-4 เฟรมสุดยอดครับไปชมครับ